สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ชื่อหมิวนะคะจะมาเปิดกล่อง Glossybox ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ Glossybox ที่จะมาเปิดในวันนี้นะคะ เป็น Glossybox ที่มาจากประเทศเกาหลีนะคะเพราะว่าตอนนี้กำลังศึกษาต่ออยู่ที่ประเทศเกาหลีพอดีนะคะ เดี๋ยวจะลองมาเปิด Glossybox เดือนมิถุนายนนี้ให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ หน้าตาของกล่อง Glossybox นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ที่จะส่งมาถึงบ้านของเรากันนะคะ บริการ Glossybox นี่เริ่มแรกน่าจะมาจากประเทศอังกฤษเป็นประเทศแรกนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีประมาณเยอะมากเป็น 10-20 ประเทศได้แล้วนะคะ แล้วก็เกาหลีก็เริ่มมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น Glossybox กล่องนี้ก็เป็น Glossybox ฉลองครบวันเกิด 1 ปีให้กับ Glossybox เกาหลีค่ะ Glossybox เกาหลีนะคะก็จะมีเว็บไซต์อยู่ที่ตรงนี้เลย คือ glossybox.co.kr นะคะ ถ้าใครมีโอกาสก็ลองสั่งซื้อได้ดูนะคะ ราคา Glossybox กล่องนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ 16,500 วอนนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ตกประมาณ 500 บาทได้นะคะ ก็จะได้กล่องแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะ ส่งมาถึงมือเราเลยทุกเดือนวันละเดือนละ 1 กล่อง เดี๋ยวจะลองเปิดข้างในให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ข้างในนะคะก็จะพบกับกล่องแบบนี้นะคะ เป็นกล่องกระดาษอย่างดีเลยแข็งๆ สกรีนหน้าว่าเป็น Glossybox นะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะเป็นกล่องสีชมพูแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย ก็จะเป็นกล่องสีเขียวๆแบบนี้ค่ะ กล่องนี้ก็จะเปลี่ยนไปทุก 2 เดือนอะไรประมาณนี้ค่ะ ข้างในนะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์ความงามต่างๆ ให้เราได้ลองใช้ลองชมกันดูนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็น Glossybox ที่ฉลองครบรอบ 1 ปีนะคะ ทาง Glossybox กับนิตยสารไมลอนได้จับมือกันนะคะทำเป็น Special Edition ขึ้นมานะคะ ข้างในเนื้อหาทั้งหมดก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความงามทั้งหมดเลยนะคะ เรื่องของแบบเทรนด์ใหม่ๆ สีใหม่ๆนะคะ แล้วก็การแต่งหน้าต่างๆ เดี๋ยวจะลองให้ดูกันนะคะ เป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็น RMK นะคะ มีแนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วย มีไปจนถึงแนะนำเรื่องผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ มีหมดเลย ของคุณผู้ชายก็มีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดกล่อง Glossybox อันนี้ดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ข้างในทะดานเปิดออกมานะคะ ก็จะเจอตัวนี้ค่ะ เป็นเหมือน greeting card นะคะ ว่าในหัวข้อในเดือน 6 นี้นะคะ จะเป็นหัวข้อเครื่องสำอางเกี่ยวกับอะไรบ้าง ในนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ Get ready for summer นะคะ เพราะว่าที่เกาหลีกำลังจะเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ ภายในก็จะมี ระบุไว้ว่ามีข้างในมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ในทั้งหมดนี้นะคะ เราจะไม่รับทั้งหมดนะคะ แต่ว่าทาง Glossybox ก็จะเลือกเป็น ชนิดของกล่องไว้เรื่อยๆนะคะ ให้ตรงตามกับที่ลูกค้าเคยเลือกเอาไว้ตั้งแต่ ตอนสมัคร Glossybox นะคะ ว่าอยากได้รับอะไรบ้าง ก็จะมีทั้งเมคอัพนะคะ ทั้งน้ำหอม ครีมโกนขนต่างๆ ผลิตภัณฑ์ทางด้านความงามนะคะ มีมาสก์หน้า มาสก์มือนะคะ มี sunscreen มีอายไลเนอร์แบบ waterproof ด้วยนะคะ มี BB ครีม มีครีมทรีทเมนต์ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเหมือน body care ด้วย แล้วก็ทางจะมี ครีมดูแลกระเป๋านะคะ เป็นทรีทเมนต์มาสก์ดูแลหน้า แล้วก็จะมี ผลิตภัณฑ์ดูแลหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นเหมือน body lotion body wash ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าได้รับอะไรบ้างในกล่องนี้นะคะ จริงๆมันจะแพ็คมาสวยงาม มีโบมาเรียบร้อยนะคะ แต่พอดีแกะแล้ว เลย มันเลยยุ่ยยี่นิดหนึ่ง <laughs> ชิ้นแรกที่จะพูดถึงนะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย Natio Spa นะคะ จะเป็นตัว Body Cleanser ค่ะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 30 มิลนะคะ เดี๋ยวลองดมกลิ่นให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง กลิ่นของเจ้าตัวนี้ อุ้ย ตกเลย กลิ่นออกแนว ตะไคร้ใบมะกรูดมะนาว เป็นแนวสปานะคะ ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อเกาหลีนะคะ ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน สงสัยต้องซื้อในเว็บไซต์มั้ง ต่อมาค่ะ ที่จะพูดถึงจะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น BB ครีมนะคะ ยี่ห้อ Dr. Max ค่ะ ตัวนี้จะมี คุณสมบัติช่วยทำให้หน้าขาวขึ้นนะคะ มีลดเลือนริ้วรอยด้วย แล้วก็เป็น UV ในตัวนะคะ มี SPF 30 PA บวกๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้น่าจะมีสีเดียวนะคะ เพราะไม่ได้บุสีมา เดี๋ยวลองใช้ดูแล้วก็จะมา บอกอีกทีนึงแล้วกันนะคะ ว่าเนื้อเป็นยังไงบ้าง ปกปิดดีขนาดไหน ชิ้นต่อมาค่ะ จะเป็น ครีม กันน้ำนะคะ เพื่อกระเป๋า หนังโดยเฉพาะ ตัวนี้เป็น ไม่ใช่ครีมค่ะ เป็น essence นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ชื่อเป็นภาษาฝรั่งเศสแต่เป็นแบรนด์เกาหลีนะคะ น่าจะชื่อพูริเย่อะไรแบบนี้ค่ะ ตอนอันนี้นั่น อยู่ที่ 10 มิลด้วยกันนะคะ เจ้า ตัว essence บำรุงกระเป๋าตัวนี้นะคะ จะมี เนี่ยค่ะ จะใช้ประมาณนี้ คือเขาบอกว่าถ้ายังไม่ได้ทาผลิตภัณฑ์เนี่ย เวลาโดนน้ำหรือโดนฝนนี้ค่ะ จะเป็นรอยจุดๆๆเหมือนรอยฝนอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าทาครีมตัวนี้ไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นแบบว่ากันน้ำนะคะ เพราะตัว essence จะเคลือบหนังเอาไว้ เวลาไม่ฝนตกหรือน้ำลงมาเนี่ย มันก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นหยดๆแบบนี้ ไม่เป็นอะไร ตัวนี้เขาเคลมถึงกับว่ามีคลิปใน YouTube ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลองลิงก์ข้างล่างให้ดูว่า คลิปไหนยังไง เป็นคลิปที่เขาเอากระเป๋า เนี่ยค่ะลุยวิตตองเลย มาราดกาแฟสตาร์บัค ว่ามันกันน้ำจริงๆนะคะ เขาเคลมมาว่าอย่างนี้ จริงหรือไม่จริงเดี๋ยวจะลองพิสูจน์ดู ต่อมานะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นอายไลเนอร์แบบ pencil นะคะ ยี่ห้อ Ipken จริงๆ ยี่ห้อ Ipken นี่เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่อง แป้งของเขานะคะ เพราะว่าดังอยู่เหมือนกัน เป็นแบบแป้งหน้าเด้งเลยก็ว่าได้ อันนี้ชื่อว่า My Smoky Pencil Number 1 Real Black นะคะ เป็น Auto Type Pencil Liner Waterproof สีดำ อันนี้ได้ลองแล้วเมื่อวานนี้ ประทับใจ มาก มาก เนี่ยค่ะ เป็นสีดำ เดี๋ยวจะลองเขียนให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวทิ้งไว้แป๊บนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะลองถูให้ดูว่า กันน้ำจริงหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ อีฟเคน เลิศ ได้หรือยัง ถูแล้วนะ ก็ยังอยู่ดีนะคะ เลือนบ้างแต่ ไม่มาก ตัวต่อมาค่ะ จะเป็น มาสก์เท้า มาสก์เท้านะคะ ตัวแรกตัวนี้นะคะ จะเป็นมาสก์เพิ่มความชุ่มชื้น มาสก์ทั้งหมด 20 นาทีด้วยกันนะคะ อันนี้เพิ่มความชุ่มชื้นโดยเฉพาะ แล้วก็จะช่วยทำให้พวกส้นเท้าอย่างเงี้ยค่ะ ดีขึ้นด้วยนะคะ แต่กลิ่นเป็นยังไงยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไว้จะลองดู ต่อมาเป็นยี่ห้อเดียวกันกับอันเมื่อกี้นะคะ มันจะชื่อยี่ห้อ Leader Clinic ข้างบนเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็น Baby Soft Foot นะคะ นี่ค่ะเท้าคุณจะเป็นเหมือนเด็กอย่างนี้เลย เพราะว่าเวลาใช้พวกนี้นะคะ ต้องมาร์กทิ้งไว้ทั้งหมด 90 นาทีด้วยกัน 90 นาทีไหม 90 นาทีนะคะ แล้วก็ ผิวของ ผิวหนังบริเวณเท้ามันจะลอกออกมา เหมือนเป็นแผ่นๆ เหมือนที่เคยฮิตที่เมืองไทยอยู่แล้วเนาะ อาจจะรู้จักกันอยู่แล้ว อันนี้ Made in Korea นะคะ อยากหาซื้อก็เนี่ยค่ะ ตามเว็บไซต์ตรงนี้เลย อันนี้ สำหรับ All Skin Type ด้วยนะคะ ใช้ได้หมดเลย ไว้จะลองแล้วก็จะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงมันเจ๋งจริงหรือเปล่าเท้าเด็กแน่หรอ อะไรอย่างนี้ ชิ้นสุดท้ายนะคะ จะเป็นยี่ห้อนี้ค่ะ อย่างว่าอะไร เคลิน เป็น Made in USA นะคะ เนื่องจาก Glossybox อายุครบ 1 ปีนะคะ ทาง Glossybox ก็เลยทำให้เราสามารถเลือก ของอะไรก็ได้ รู้สึกจะมีเหมือนเป็นลิปบาล์มนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็น อายแชโดว์2หัว แล้วก็จะมีเหมือนเป็น pigment นะคะ แล้วก็ น่าจะมีรู้สึกเป็นอายแชโดว์แบบแข็งอัดแข็งธรรมดานะคะ ให้เลือกได้ดู ส่วนตัวเลือกตัวนี้มา เป็นอายแชโดว์2หัวนะคะ จะมีสีดำ ดำสนิทปึ๊กเลย กับสีขาวนะคะ เป็น2หัวแบบนี้ เท่าที่ลองเนี่ย เนื้อนุ่มลื่น สีเด่นชัด รู้สึกจะ เบลนง่ายนะคะ คล้ายๆเนื้อครีมมีประกายอะค่ะ แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งที่พบ คาดว่า เป็น ผลิตภัณฑ์เก่าแล้วอะมันแกะไม่ออกอะอีเนี่ย เอาไม่ออกจริงๆค่ะ ต้องไป complain กับ Glossybox เกาหลีแล้วล่ะว่าส่งอะไรมาเนี่ย แกะไม่ออก สรุปแล้วนะคะ Glossybox เกาหลี ราคาประมาณ ราคาอยู่ที่ 16,500 วอน ตกเมืองไทยประมาณ 500 บาทนะคะ สิ่งที่ได้รับในเดือน มิถุนายนนี้นะคะ จะมีด้วยกันหลายอันด้วยกัน จะมี กี่ชิ้นอันเนี้ย 7 ชิ้นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวให้ดู จ้าจาน7ชิ้นด้วยกันแบบนี้นะคะ ในเดือนนี้ มีบางอย่างที่คิดว่าโอเคเลยนะคะ อย่างเจ้าตัวนี้นะคะ หรือว่ามาสเท้านะคะ หรือว่า body cleanser นะคะ แต่ว่าอาจจะมีตัวที่ ไม่ค่อยแต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องลองค่ะ อย่างเช่นตัวนี้เป็นต้น ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่กับ BB ครีม เพราะมี สีเดียวเลยเนี่ย ไม่รู้มันจะเข้ากับผิวได้ขนาดไหนนะคะ ยี่ห้อนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนจริงๆ แต่ยังไงเดี๋ยวจะลองดู เพราะว่าถ้าถึงมาอยู่ใน Glossybox ได้ก็ต้อง โอเคแบบนึงแล้วนะ <laughs> ยังไงเดี๋ยวจะลองใช้ดูแล้วก็จะมารีวิวให้ดูอีกนะคะว่า คิดเห็นเป็นยังไงบ้าง ยังไงก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วย วิดีโอแรกของหนู ผิดพลาดประการใด พูดไม่ชัด ลิ้นพันกัน หรือว่า บอกข้อมูลไม่ดีพอ ยังไงก็เขียนติชมกันมาได้นะคะ ไม่ว่าอะไร ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ไม่รู้คลิปหน้าจะเอาอะไรลอง recommend มาดูก็ได้นะคะ ว่าอยากดูอะไรบ้าง ไม่มีให้ดูมากมายหรอกค่ะ นั่นแหละค่ะ <laughs> ไว้เจอกันคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย